ารผลิต ทุเรียนนะคะให้ได้คุณภาพที่ณ เมืองทุเรียนเมืองกรุงนะ ทุ่งเกษตรบางเขนของเรานั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยก็คือว่าการจัดการสภาพแวดล้อมให้ได้ และการจัดการธาตุอาหารให้สำเร็จตรงนี้เลยค่ะคือหัวใจสำคัญมากๆค่ะ
อย่างนี้ก็แสดงว่าทุกภาคปลูกได้
ทุกภาคปลูกได้ค่ะ แต่เราต้องเข้าใจว่าทุเรียนนั้นเนี่ยความต้องการสภาพแวดล้อมของเขาเป็นยังไง ต้องการทราบว่าในแต่ละระยะการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยเขาต้องการธาตุอาหารแตกต่างกันอย่างไรนะคะอันนี้เป็นความเข้าใจเลย
และอย่างในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยควรจะปลูกพันธุ์อะไรดีคะที่แบบพอออกผลได้แบบค่อนข้างมี
อ้าว อ่ะ
แน่
สิ่งหนึ่งที่ทีมนักวิจัยเราคุยกันนะคะ ว่าเอ้ยเนี่ยเราปลูกตั้งหลายพันธุ์อยู่ตรงเนี้ยพันธุ์หนึ่งที่ไม่เคยเบี้ยวเราเลยอ่ะก็คือให้เรามาตลอดอ่ะ พันธุ์มูซันคิง กบสุวรรณเนี่ยสองพันธุ์เนี้ยได้ผลผลิต ถามว่าพันธุ์อื่นๆออกดอกไหมออก แต่ว่าผลผลิตอาจจะยังน้อยนะ